สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต OPTO Channel นะฮะคลิปนี้มาส่งมอบงานนะฮะสำหรับแมคโครรุ่น 1594 นะฮะ V2 อัพแขนสุดนะครับ ให้กับคุณพี่พิทักษ์นะครับ นะให้กับคุณพี่พิทักษ์นะฮะที่กรุงเทพนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น 1594 V2 นะครับพับแขนสุด ตัวนี้ก็จะมีของแถมนะฮะอยู่ในเซ็ตอ่ะจะมีหัวเจาะ มีหัวคีบบอลนะแล้วมีหัว นี่นะครับ หัวคีบนะฮะรีโมทของเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะแล้วก็มีแบตเตอรี่มีสายชาร์จนะฮะบุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็กนะตัวนี้เป็นระบบ servo feed screw นะแล้วก็อัปเกรดแขนนะครับพับสุดนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเป็น track เป็นเหล็กนะฮะเดี๋ยวลองอัปเกรดนะลองเล่นดูครับ นี่คือหมุนนะครับ นี่คือลง นะครับ โอเค หมุนหน่อยครับ หมุนหน่อย โอเค บุ้งกีครับพับบุ้งกีนะ นี่นะมันจะอัพแขนสุดประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็บอกว่าตัวนี้น่าเล่นนะฮะช่วงล่างนี่เป็นช่วงล่างเหล็กนะฮะน้ำหนักเนี่ยก็ ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็สามารถตักทรายตักหินนี่ได้เลยนะครับนี่ฮะ ช่วงล่างเป็นเหล็กเห็นไหมฮะ นะแท็กนี่เป็นใบเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ฟีดนะเป็นฟีดสกรู นะครับ บุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็ก นะฮะตักทรงตักทรายได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ นี่นะสวยแล้วก็ทางร้านนะฮะแถมสติกเกอร์นะฮะเป็นสติกเกอร์วอลโว่ไปให้ด้วยนะฮะ1แผ่น นะครับ อ่ะ ใครชอบตัวนี้ก็สามารถที่จะทักทายได้เลยนะครับ ดูอยู่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ให้ทาง OPTO Channel ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาด ข้อมูลดีๆนะฮะจากร้านนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ